สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ประจำเดือน เมษายนนะคะ <laughs> ของคนราศีมิถุนเนาะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังเราไม่สบายใจไม่ชอบกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วยังชอบหรือยังพอเข้าหูอยู่บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่องเล็กๆของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ออกมาให้ในทุกๆเดือนนะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนราศีมิถุนกันดีกว่าว่า หัวใจเนี่ยเป็นสีอะไรนะคะ เป็นสีชมพู เป็นสีเขียว เป็นสีอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เป็นสีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้าค่ะ ราชาถือไม้เท้ามากับอะไร ราชาถือไม้เท้ามากับเดทค่ะ ราชาถือไม้เท้ามากับเดท การจบการสิ้นสุดความอดทน <laughs> สิ้นสุดความอดทน สิ้นสุดการรอคอยอะไรประมาณนั้นนะคะ สิ้นสุดการรอคอย การรอคอยอะไรสักอย่างที่กำลังจะมาถึงนะคะ ว้าว Queen of Cups สิ้นสุดการรอคอยใครสักคนสักทีนะคะ ใครสักคน ใครสักคน ใครที่มีความมุมานะในเรื่องของความรัก ยังรอเจอรักที่เป็นรัก โชคชะตาส่งมาให้ ยังรอเจอรักที่เป็นรักจริงๆอะ รักจริงๆที่คุณไม่ต้องพยายามมากจนเกินไป แล้วไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากจนเกินไป จนไม่เป็นตัวเองให้เขามารักอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ มันสิ้นสุดการรอคอยแล้วจ้ะ เพราะเขามาแล้ว ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ The Lover โอ้ย คนราศีมิถุนรักเอยเตยหอมมากนะจ๊ะ คนราศีมิถุนรักเอยเตยหอมเหลือเกินนะคะ คือมันถึงเวลาแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้คือไม่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคนที่ ตั้งใจอ่านหนังสือสอบมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านหนังสือติวหนังสือติวเข้มมาตลอด แล้ววันนี้ยังมีศรัทธาในรักอยู่ ยังคงมีศรัทธาในรักอยู่ พอคุณมีศรัทธาในรัก มันเลยไม่แปลกที่ โชคชะตาจะเล็งเห็นแล้วว่า เฮ้ยแบบ เอ้ย ต้องส่งใครสักคนมาให้แล้วแหละนะคะ แล้ววันนี้มันถึงเวลาของมันแล้ว มันไม่ใช่ว่าแต่ละคนจะไม่มีใครสักคนในชีวิตนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงวาระหรือเวลาที่เหมาะที่ควรกับการที่คุณจะมีใครสักคนแล้ว มันเดินไปด้วยกันแบบ สบายๆ แบบไม่ต้องแบบว่า เจอหนาม เจออุปสรรคอะไรโหดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนก็คือถ้าเป็นอย่างที่เขาพูดกันอะเนาะว่ามันจะมีคู่บุญกับคู่กรรมใช่ไหมคะ คู่กรรมนี่คือ เหนื่อยแค่ไหนทะเลาะกันแค่ไหนก็ตัดกันไม่ขาดสักที แต่คู่บุญนี่คือแบบว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือแบบคอย support คอยหนุนคอยนำกันตลอด ประมาณนั้นนะคะ อย่างที่หลายๆคนเขาพูดอะเนาะว่าคำว่ากิ่งทองใบหยกอะไรประมาณนั้นน่ะ คนราศีมิถุนเนี่ยคือเขาฟ้าจะส่งใครสักคนมาแล้วนะคะ แล้วมันจะเป็นการเจอกันพบกันแล้วความสัมพันธ์เดินอย่างรวดเร็วมากนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกตรงนี้นะ บอกตรงนี้ว่าณตอนไม่มีก็คือเงียบนะ แต่พอมีปุ๊บมีเข้ามาให้เลือกค่ะ มีเข้ามาให้เลือกเลย สุดแล้วแต่คนราศีมิถุนจะเลือกเลยว่าจะชี้ใครดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่าใจถึงใจอะเนาะ ใจถึงใจนะคะ เราเชื่อว่าสัญชาตญาณบางอย่างจะบอกคนราศีมิถุนเองว่าคนนี้แหละพูดคุยกันแล้วสามารถไปต่อได้ คุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันค่ะ คุณจะเจอคนที่ ถ้าคุณเป็นคนเชื่อมั่นศรัทธาในรัก เขาก็จะเป็นคนเช่นนั้นเช่นเดียวกัน จะเจอคนศีลเสมอกันมันก็โอเคแล้วนะ มันแฮปปี้แล้วนะสำหรับการเจอคนศีลเสมอกัน ถ้าเจอคนที่ศีล น้อยกว่าเรา หรือ คนที่เจอ ถ้าเจอคนที่ศีลน้อยกว่าเรา เราจะรู้สึกว่าแบบว่า อาจจะขัดใจในบางอย่างที่เขาทำ แต่ถ้าเจอคนที่ศีลมากกว่าเรา ศีลเขาแบบโอ้โหดีกว่าเราเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะรู้สึกแบบว่า ถ่อมตนนะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้เขาขนาดนั้น เพราะว่า กลัวว่าเราจะไม่ดีพอ มีนะคนที่คิดอย่างเงี้ย มีเยอะแยะเลย จริงๆ วู้มีคนแนะนำให้นะเนี่ย คนราศีมิถุนมีคนแนะนำให้นะคะ คือเหมือนแบบว่า บุญกรรมหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ มันจะเชื่อมคุณทั้งสองคน แล้วก็ดึงคุณทั้งสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมนะคะ บุญที่คุณเคยทำร่วมกันไว้เนี่ย ตอนนี้มันกำลังสำแดงฤทธิ์ สำแดงผลนะคะ ก็คือแบบว่า บางคนอยากมู อยากมูเรื่องความรัก ความรักความใจ ความใดๆ อะไรทั้งหลาย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบว่า ก็ถ้าเราเคยทำบุญร่วมกันมา อย่างที่เขาชอบพูดกันว่า ถ้ารักคนเนี้ยอยากใช้ชีวิตแบบราบรื่น ให้ชวนกันไปทำบุญนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตามภาษาภาคอีสานเขาเรียกว่าสายแนนใช่ไหมคะ สายแนนแบบว่าให้มันผูกกัน เจอกันจะได้แบบว่าอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันมันจะมีแต่ความแบบความสุขความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเจริญอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความ เขาเรียกว่าเป็นผู้นำ เป็นคนมีความกล้า เป็นคนที่กล้านำ กล้าคิด กล้าตัดสินใจนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีความมุทะลุระดับหนึ่งเลยแหละ เป็นคนมีความมุทะลุนะคะ ซึ่งคุณน่าจะรอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ กล้าคิด กล้านำ กล้าตัดสินใจตัวคุณเองแหละ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา มันมีแต่คุณที่เป็นคนแบบว่า ต้องนำพาแต่สิ่งเหล่านั้นน่ะเข้ามาในความสัมพันธ์เหมือน ถ้าอยากทำสิ่งนี้ อยากไปโน่น อยากมานี่ คุณคือคนที่ต้อง 1 หาข้อมูลเอง นี่เธอไปนี่ไหม เนี่ยฉันไปหาข้อมูลมาแล้วนะ ที่นี่ดีมาก อย่างนู้นอย่างนี้ คือมีแต่เราที่แบบว่า นำเสนอตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาคือแบบไม่อยากเหมือนไม่อยากแชร์เหมือนไม่พร้อมที่จะแชร์อะไรก็แล้วแต่ร่วมกับเรามีแต่เราที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเป็นการพยายามที่แบบว่าพยายามเทสิ่งดีๆใส่แต่เขาก็คือแบบว่ามีแต่รับอย่างเดียวแต่แบบว่า เหมือนทำอาหารให้กินน่ะเหมือนทำอาหารให้กินแต่เขาไม่ยอมรีวิวอะไรประมาณนั้นนะคะคือทำให้กินตลอดแต่ไม่ยอมรีวิวเนาะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ตอนเริ่มเนี่ยจะเริ่มคุยกันเนี่ยจะยากนิดหนึ่งนะคะจะเริ่มคุยตอนจะเริ่มคุยกันหรือเขาเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้คุณและเขาเนี่ยคุยกันยากลำบาก นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณเหมือน เหมือนกบจำศีลน่ะนึกออกเปล่าคุณเหมือนกบจำศีลที่แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะรอ จะมีใครสักคนนั้นจริงๆเข้ามาในชีวิตแล้วเพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออยู่ตัวแล้วอยู่ได้ฉันอยู่ได้ฉันแฮปปีดีถามว่าตอนเนี้ยฉันมีศรัทธาในรักไหมฉันก็ยังมีความรู้สึกศรัทธาในความรักนะแต่ว่าฉันแค่ยังไม่เจอคนที่แบบ เหมือนถ้าเป็นเพลงก็คือ ราศีมิถุนแทบอยากจะร้องเพลงอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อะไรอย่างงี้นะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ ราศีมิถุนเหมือนจะแอบกลัวอยู่นะใช่เปล่ามิถุนเหมือนแอบกลัวอยู่นะคะแอบกลัวการเริ่มต้นครั้งนี้เช่นเดียวกันถึงต่อให้เขาจะเป็นรักที่มีศีลเสมอกันกับคุณคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณแอบกลัวแอบกลัวแล้วก็ไม่อยากเริ่มความสัมพันธ์นี้เท่าไรหรอก เอาใจลึกๆจริงๆนะอันเนี้ยพูดตรงๆเลยคือเอาใจลึกๆจริงๆของคนราศีมิถุนนะเราว่าราศีมิถุน แทบจะพาตัวเองหนีออกจากความสัมพันธ์เนี้ยคือแทบไม่อยากเริ่มคือต่อให้เขาจะพุ่งเขาจะเป็นคนกล้ายิ่งเขาเป็นคนกล้าคุณยิ่งถอย ถอยออกไปไกลๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือแบบว่ารู้สึกว่าไม่เคยเจอไม่เคยเจอใครที่แบบบุกขนาดนี้หรือบางทีเนี่ยเขาแบบว่าเขาดูแบบเกินเบอร์อะ เราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจคำว่าศัพท์คำว่าเกินเบอร์เนาะ <chuckles> เราจะไม่ได้ต้องแปลนะคะคือมันเหมือนคุณตัวคุณมิถุนเองรู้สึกว่าคนนี้มันดูเกินเบอร์มากมันจะมีจริงเหรอคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว คุณจะเจอ ทักษะหรือเทคนิคในการเข้ามาหาคุณแบบแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลาทำให้คุณเนี่ยต้อง เค้นเอาความสามารถของตัวเองออกมาคัดเอาความสามารถของตัวเองออกมาในการมองคนพิสูจน์คนดูคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้มันเป็น คือถ้าถามเรานะมันเป็นความ challenge ตัวเองอย่างหนึ่งที่ว่าโอเคคนเนี้ยเขาแสดงแต่เขาชัดเจนนะคะว่าเขาจะเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อะไร เขาจะเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อะไรแต่ว่าคือคุณก็ชัดเจนเหมือนกันคุณก็บอกว่าอุ๊ย มันเริ่มได้หรอ มันได้หรอ อะไรเงี้ย คือตัวคุณต่อให้พยายามหนีแค่ไหน เขาก็มีวิธีอะ มีวิธีจนกว่าคุณจะยอมรับนะคะ หาการที่เขามีวิธีเขาไม่ได้เจ้าชู้หรืออะไรนะ แต่ว่าคือเขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น เขาก็ไม่ได้ดูถูกทักษะในการดูคนของคุณนะ แต่คือเขาว่าก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นว่า เฮ้ย เขาจริงจังนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าค่ะ ว่าอยากบอกอยากแนะนำอยากเตือนอะไร คนราศีมิถุนในเดือนนี้บ้างนะคะ Trust เชื่อมั่นและศรัทธาค่ะ ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในความรัก เราเชื่อว่าราศีมิถุนน่าจะยังเหลือความศรัทธาในความรักอยู่เนาะ ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในความรัก แต่ก็ต้องโชคชะตา อันนี้เถียงช่วยนะ เถียงช่วยนะคนราศีมิถุน โชคชะตาก็ต้องเข้าใจนะว่าคนที่มันเคยเจ็บมา คนที่มันเคยทุกข์มาแล้วมันอยู่กับตัวเองได้แล้วเนี่ย ณ วันนี้พรสวรรค์ในการมองคนหรือ แบบทดสอบอะไรหลายๆอย่างที่จะทดสอบคนที่จะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ย่อม ต้องมี challenge กันนิดนึง ไม่ใช่แบบโอ้โหอยู่ดีๆจะเข้ามากันง่ายๆ เห็นไหม Love yourself first นะคะ ก็คือไพ่อย่างที่บอกอะค่ะว่า ขนาดตัวไพ่เองยังบอกคุณเลยว่าดีแล้วถูกต้องแล้ว แค่คุณเชื่อมั่นศรัทธาในรัก แล้วก็ที่สำคัญรักตัวเองก่อน รักตัวเองให้มากๆนะคะ รักตัวเองให้มากกว่าการที่จะรักใครสักคนหนึ่งเลยเททั้งหัวใจ คนราศีมิถุนทำถูกแล้ว คิดถูกแล้วนะคะ โอ้คนราศีมิถุนเราไม่มีอะไรจะอ่านแล้วจริงๆนะ คือเพราะว่ามิถุนเนี่ยคือเขามีเกราะป้องกันดีพอสมควรเลยนะคะ นี่คือดวงทั้งหมดประจำเดือนเมษายนนี้ของคนราศีมิถุนค่ะ ขอให้มิถุนเจอคนดีๆนะคะ อย่าเจอคนหลอกลวงเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ